นะคะสาวๆพาสโลปมาเที่ยวน้ำตกน้ำหอมกัน อากาศดีไหม
ดีมาก
ใครมาสกลต้องแวะนะคะ ยินดีต้อนรับสู่สกลนคร
Welcome to น้ำตกคำหอม
มาทุกอาทิตย์เลยนะคะ
ค่าบริการนะครับของกรมอุทยานนะครับ ผู้ใหญ่ท่านละ ยี่สิบ บาท เด็ก สิบ บาทแล้วก็สว
ผู้เฒ่าเด็ก อายุค่ะ มี
ฟรีครับ
อันนี้สว
โอ้เสียงใหญ่เลยเชิญครับเชิญครับผม
ต้องดูบัตรไหม
โอเค
ดูบัตรไหมอายุเท่าไหร่ ดูบัตรไหมคะ อายุเท่าไหร่
นี่เห็นเราเราเรามีเสื้อเนี่ยมาซื้อยี่สิบตัวแต่ลืมมามา มาซื้อกับหัวหน้าข้างบน สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เอากี่คนนี่ เดี๋ยวจะลดให้
ล้านล้าน ผู้สูงอายุไม่ได้เสียแม่นบอ
จ้า
มีคนเดียว
ผู้สูงอายุมาทางนี้
มารวมทางนี้
มีคนเดียว
ผู้สูงอายุอยู่ทางนี้
คนเดียวเลย
ขึ้นไป
สองคน
สองคนสิบขึ้นไป
มีมีคนเดียว มีคนเดียว
สอง
สองคน
แม่ไอ้ตุ๊กมันยังไม่ได้
สี่สิบบาท
ลูกยังไม่ได้ถึงผู้สูงอายุน้องนั้นสูงอายุบัด
จ่ายมาสี่สิบผู้ใดจกให้แน่
ไออันเพิ่นแอลกอฮอล์เพิ่นนั่นบ่อยากให้เอาเข้าไปอยู่แต่ว่าห้ามโพสนะคะ
ห้ามโพสโอ้ยอย่าไปโพสเด้อ
มันเป็นจะโคนทั้งหมดอ่ะ
เดี๋ยวมีแต่เท่าเบิร์ดผู้สูงอายุนอกนั้นผู้สูงอายุ
สี่สิบ ผู้สูงผู้สูงอายุ
มีสองคน
มีแต่ผู้เจ็ดสิบหกสิบขึ้น
มาดูพระเจ้าไรบ้างพระเจ้าไรบ้างผมมีบอกจอดรถเห็นว่า
อ่ะไม่มีค่าบริการ
สิบสองสิบสองวันแม
วันที่สิบสองวัน
่
ไม่มีค่าบริการ ครับครับ จ้า
มียุงลายบ่เนี่ย บ่มียุงลายบ่
มีกิจกรรมใช่เนาะ พามา เอาพาแม่มาเล่นน้ำตก
เห็นมารถน่ะจอด รถเขาจอดเต็มเลยเวลาออกเข้ามาออกสวนกัน โอ้ มวนออกยาก พูดอะ พูดอะแห้งหลาย รถเยอะมากเลยนะคะน้ำตกคำหอมอันนี้เพิ่งเวลาเที่ยงเองนะคะรถเต็มไม่มีที่จอดเลย เต็มมากเลยนะคะไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ อืม เราโชคดีที่ไม่เอารถเข้ามา
นั่นแหละแม่ดีแล้วเราไม่เอาเข้ามา
รถเยอะมากนะคะรถเยอะมากมาดูบรรยากาศรถเยอะมากเลย ไม่มีที่จอดรถเลย เรามาดูทำเลก่อนเนาะ เรามาดูทำเลก่อน คนเยอะมาก คนเยอะมาก เอาตรงไหนดีเรา ใส่ เอาตรงนี้นี่ มันจะใกล้น้ำตก คนเยอะมากเลยนะคะ น้ำตกคำหอม น้ำเย็นเย็น
ปูค่ะปู นี่เดปูตรงนี้ก็ได้มีเพื่อน ปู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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่นี่มันมีที่นั่งอยู่นี่
มานี่มานี่ ยายเลินออกมานี่ไหม
นี่ คุณ
นั่งขึ้นไม่ได้แล้วเราที่ใจอยู่สอง นะฮะ
คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากน้ำตกคำหอม น่าจะทำแบบดีๆเลยทำใหญ่ๆเสริมเข้าไปอีกนะ
ปรับปรุงให้มัน มีที่นั่งที่
ดูค่ะไม่มีที่จอดเบิ่งดูตามากก็สิจอดใส่ เวลาขึ้นนะเมื่อวานเมื่อนั้นขึ้นน่ะ รอกันจนไม่มีทางขึ้น คนเมืองกันหลายเด้
คนอยากเมื่อบัดเมื่อเมื่อพร้อมเดียวบัดนี้
เออนะ ลูกๆขายดีไหม จ้ามาอีกนะ
มาอีกแล้ว
เอาตำลาวๆจ้ะ
อันนัวนัวเผ็ดเผ็ดเลยนะคะ
จวดจวด
จ้ะ
จวดเผ็ดๆเลย
เผ็ดๆเลยค่ะ
เผ็ดมากๆเลย ไม่ใส่น้ำตาลนะ
เอาจะโขกแม่
เอาสองโคกเราต้องใส่เงินให้มันเป็น
สองเนาะ
สองครกคืออันอันเดียวกันหรือ
บอบอคนละอัน
จำไม่ได้
เดี๋ยวอันนึงต่ำจวดๆอันนึงต่ำพอดี